พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช้กำลังกายกำลังใจและมันสมองสองมือช่วงนี้ควรพึ่งพาตัวเองเป็นหลักคุณจะสามารถผ่านวิกฤตต่างๆในช่วงจังหวะนี้ไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลนะคะสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์ก็มาทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะช่วงวันที่ 24 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะมาในเรื่องการเงินนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงโคจรอ่อนกำลังเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีโอกาสใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมีโอกาสใช้จ่ายมากกว่ารายรับที่ได้มีโอกาสใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารค่าเทอมนะคะการลงทุนลูกน้องนะคะรถนะหรือแม้กระทั่งใช้จ่ายแบบจิปาถะรับมาเป็นก้อนแต่จ่ายยิบย่อยนั่นเองนะคะก็ต้องวางแผนจัดการเรื่องการเงินให้ดีต่อมาในเรื่องของการงานค่ะด้วยเหตุอิทธิพลดาวเจ้าเรือนการงานยังคงพักองศา จึงส่งผลให้การงานช่วงนี้ จะพึ่งพาใครได้ยากต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแต่ มีจุดที่น่าสนใจนั่นก็คือช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่เรามีโอกาสทบทวนสิ่งต่างๆนำบางสิ่งบางอย่างมาปรับปรุงแก้ไขช่วงนี้เป็นช่วงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะแล้วก็ทำงานด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะหาผู้ช่วยได้นะคะนะแล้วงานของคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดีคนมีคู่นะคะคู่รักคู่ครองก็จะมีคำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาคุณได้ดีส่วนคนโสดจะเป็นช่วงที่มีคนเข้ามาค่ะก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เรื่องสุขภาพร่างกายค่ะช่วงนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะไม่งั้นมันจะส่งผลกระทบถึงฮอร์โมนในร่างกายนะคะนอนไม่พอนะนอกจากที่ทำให้เราดู แก่กว่าวัยแล้วนะจึงทำให้เรานั้นแปรปรวนง่ายหงุดหงิดง่ายนั่นเองนะคะ และมงคลเสริมที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำอบคันธมาศนะคะ ให้คุณผสมน้ำอาบตัวนะเป็นขันสุดท้ายนะคะเพื่อเป็นความสิริมงคลให้กับตัวของคุณเองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกลุ่มของพวกเราโหราศิษย์ฟันธงนะคะสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์เปิ้ลลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปสวัสดีค่ะ